ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมพี่บีเวอร์นะครับผมนะพี่บีเวอร์นะครับอยู่ในเกม Aztec นะครับหรือสาวถ้ำนั่นเอง โอเคครับมาเริ่มต้นกันไปครับผมนะเริ่มต้นที่ห้าหกเจ็ดนะครับผมนะเร <coughs> ขออภัยครับมีไอนิดหน่อย โอเคครับมาที่ห้าหกเจ็ดครับเริ่มต้นกันไปครับที่หนึ่งศูนย์ก่อนเลยนะครับผมเปิดมาหน้าวายเข้าสวยครับเต็มคาราเบลมาแบบนี้ โอ้โหเปิดมาได้ดีครับถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับ โอเคครับแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยๆไหลไปนะครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบฮะ โอ้โห นิ่งจัดเงียบสงัดเหลือเกินฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยพี่ชาย บางทีพี่ก็นิ่งเกิน โอ้โหอะไรวะเนี่ย มัน ไม่มีดีเลยครับไม่ขยับ โอ้ไม่คอมโบเลยครับท่านผู้ชมเพิ่งคอมโบเมื่อกี้ ช็อตเนี้ย โหดมาก โอเคมาแล้ว เริ่มคอมโบแล้วครับหน้าเขียวล้างแผงไปก่อนหนึ่งเจ็ดหกแล้วตกลงมาบวกกับ Y ครับแล้วช็อตนี้ชมพูช่องหนึ่งมาดิเพื่อนเปิดนี้ห้าสี่ศูนย์ศูนย์เนี่ยโอ้โหเฮ้ย สุดจัดประหลัดบอกครับ ดอกนี้ดอกเดียวครับได้เล่นเลยฮะ super mega ไปห้าหกหกเก้าแล้วช็อตนี้มาครับ up ขึ้นมาดู ดูขึ้นมาตามครับจัดไปก่อนเลยครับเปิดหัวจะได้ไม่เสียเวลา รอตั้งนานไม่เข้าสักทีแล้วช็อตนี้มาแล้วเราอย่ารอช้าครับ up ขึ้นมาเลยใส่ไปให้สุด ประมาณนั้นเลยนะท่านผู้ชมสุดๆเลยเลยฮะ โอเคไหลไปครับหกทีกับคูณสี่ครับท่านผู้ชม โอเค <coughs> เจเข้าสวยตับวายตกครับ เคมาครับหมับไปนาเอแล้วยังไงต่อเจไหลไปครับ ช็อตนี้ดีอยู่ก็ดีอ่ะ โอเคไหลไปเรื่อยๆครับ แล้ว แล้วเรียบร้อยเลยอะ รวมมาหนึ่งเก้าศูนย์ครับ เจ็บนิดหน่อยครับเจ็บนิดหน่อย เอาแล้วเคมาแบบนี้ครับ วายสองตัวหน้าแดงครับโอ้โหเพื่อนสองห้า โอ้โหช็อตนี้ รู้เรื่องฮะ โอ้โหเต็มดุมฮะ อะไรวะน่ะข้างในไม่ชอบครับผมชอบข้างนอก สุดจัดครับ โอ้โหแตกลั่นจัดนะ โคตรลั่นนะ ดอกนี้ดอกเดียวไม่ต้องเล่นต่อเลยครับท่านผู้ชม ฝันหวานแล้วฮะ วันนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะพอดีพี่เจ็บคอนิดนึง โอ้โหซัดไปได้ไงครับเนี่ยสองหกศูนย์หนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชม ไปสักหน่อยดิ โอเค อืมวายเกือบสวยแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ มาดอกเดียวอยู่เลยฮะ ดอกอื่นไม่มีให้ต่อแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม อือหือ นิ่งกิบ ปั่นเสร็จทิ้งไปครับระหว่างรอ ก็คงจะพอใจแล้วครับไม่พอใจช็อตนี้ไม่รู้จะพอใจช็อตไหนแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บีเวอร์ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สาวถ้ำปังปุริเย่ครับ